เช้าวันจันทร์นะครับผม น้องลาต้าอาการดีขึ้นครับ กินอาหารที่เขาชอบแล้วครับ ดีใจมากเลยน้องก็กินอาหารแล้วนะนี่ เดี๋ยวก็จะได้กินยาครับ ไปลงไปหาต้าต้าเป็นไงมั่ง เร็วเร็วเร็วเสียงมาเร็ว ลงหาลาต้ากันอ๋อ อ่ะเปิดไฟก่อน ตึ้ง ปั๊บน้องน้อยนั่งอยู่โน่นตาเอครับผม หนูถ่ายเป็นยังไงบ้างลูกอะ โอเคไหม อืม ลาต้า นี่ลงมาให้กำลังใจเป็นแถวเลย ต้าตื่นแล้วนะครับ คุณชายเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ยเป็นไงบ้างลูก กินอาหารเปล่ากินอาหารเปล่า หนูได้กินอาหารไหม จะถ่ายเปล่า ไม่ได้ถ่ายอ่ะ ยังไม่ถ่ายนะครับผม นอนต่อครับยังง่วงยังง่วง ตายังง่วงอยู่จริงไหม ยังง่วงยังง่วง เฮ้ยใครเข้ากระบะชายอ่ะ เข้าไปทำอะไรนะ เข้าไปนั่ง ไอ้ตัง มันใช่ที่นั่งไหม นี่ก็ตามจริง ผมว่าน่าอาการนะ ติมก็ยังกวนเนี่ย ติมจะกวนอะไรพวกเนี่ยเช้าเลย จะเอาอะไร เดี๋ยวไปทำงานสายนะ คุยกันลาต้าก่อน นี่ครับลาต้าน้อย ไอ้ลูกเลย โอ้ มาดียังฮะ น่าจะดีขึ้นนะ ยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่ายครับเดี๋ยวต้องรอดู อ่ะปิดการ เช้าวันจันทร์นะครับผม น้องลาต้าอาการดีขึ้นครับ กินอาหารที่เขาชอบแล้วครับ ดีใจมากเลยน้องก็กินอาหารแล้วนะนี่ เดี๋ยวก็จะได้กินยาครับ นี่ กินเยอะๆลูกนะกินเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวจะได้กินยานะครับ น้องลาต้านะกำลังกินอยู่ครับผมกินอยู่ เมื่อเช้ายังไม่เห็นถ่ายนะครับผมเดี๋ยวให้น้องกิน เมื่อเช้ายังไม่เห็นถ่ายนะ เช้าฉี่อย่างเดียวครับผม มีคนมากวนครับนี่ มีคนมากวนครับ ให้กำลังใจพี่ต้า ให้กำลังใจพี่ต้าครับผมให้กำลังใจพี่ต้าครับต่างให้กำลังใจพี่ต้า นะ ต่างให้กำลังใจพี่ต้านะครับผม มันกินอยู่เลย เมื่อวานเขาไม่ยอมกินอะไรเลย ต้องไปซื้อปลาทูมาให้ถึงจะกิน นี่อาหารโปรดเขา เห็นเขากินได้เราก็ดีใจนะครับเพื่อนๆแต่ก็ต้องยังอยู่ในกรงไปก่อนนะครับเพราะว่ายังออกไม่ได้ก่อน ต้องรอให้เห็นขี้แข็งก่อนถึงจะออกมาข้างนอกได้ ประมาณ3 วันนะครับ นี่ พวกเล่นกันพวกเล่นกันนี่ข้าวโน่ติมน้องน้อย มองกันเป็นแถวเลย ทำไมพี่ต้าได้กินก่อนอันนี้เสียง <laughs> ก็เป็นแถวเลย นี่ อร่อยเลยครับเดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้วครับก็แค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงลาต้านะครับผมสวัสดีครับ